มา unbox ต้นไม้กันค่ะ ใช่ค่ะต้นไม้ ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมีคลิปนี้ในช่อง PILIN channel ต้นนี้ก็คือเพื่อนแพลซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เย้ คุณพิมพ์อาปารีนะคะ ขอขึ้นรูปอวยยศให้หนึ่งนะคะ ตัวอยู่เกาหลีนะคะ แต่สามารถสั่งต้นไม้มาส่งเพื่อนเขาได้ สุดยอดไปเลย ความอยากเซอร์ไพรส์ของเขาก็คือเขาไม่ได้บอกค่ะว่าของคืออะไร บอกแต่คำใบ้มาว่าเธอจะมีหลายอารมณ์ตอนที่ได้รับ เออมันหลายอารมณ์จริงๆทุกคน ตอนเห็นก็คือทั้งขำทั้งซึ้งใจแล้วก็คือกังวลไปในเวลาเดียวกันนะคะ คือประสบการณ์ปลูกต้นไม้ของแพลมันน้อยมากเลยทุกคน เพิ่งจะมาเริ่มสนใจการปลูกต้นไม้ก็คือช่วงนี้นะคะ กล่องเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วแพลไม่เคยสั่งต้นไม้ใหญ่ ๆ เลย ไม่รู้เลยว่าจะแกะยังไงดีนะคะ คือกลัวแกะไปแล้วก็จะไปตัดโดนต้นโดนใบของเขาขาด ก็เลยพยายามค่อยๆเลาะกล่องออกค่ะ ตอนที่แกะก็มีผู้ชมอยู่ด้วยหนึ่งตัวนะคะงึ้งพอแกะข้างนอกเสร็จนะคะ เจอที่ห่อด้านในอยู่อีกหนึ่งชั้น ก็เลยแบบว่าเอาล่ะอันนี้มันคงจะต้องติดกับใบแล้วจริงๆสินะ ก็เลยแบบค่อยๆค่อยๆค่ะ จนที่บ้านน่ะเหมือนแบบทนไม่ไหวว่าเออเดี๋ยวแพลมันจะทำต้นไม้ตายก่อนที่มันจะได้เลี้ยงหรือเปล่า คือสภาพทุลักทุเลมากจนที่บ้านต้องมาช่วยจับนะคะ และในที่สุดน้องก็ออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ เย้ เป็นน้องมอนสเตอร่านะคะ ที่เพื่อนอยากให้มาเพิ่มความสดชื่นในห้องนอน ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องนอนแพลแล้วค่ะ เย้ ก็เพิ่งได้รู้นะคะว่าการมีต้นไม้ในห้องคือบรรยากาศมันดีขึ้นมากๆเลยอะ่ะ ก็เดบิวต์เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงต้นไม้แล้วหนึ่งนะคะ ใครมีคำแนะนำอะไรในการเลี้ยงน้องมอนสเตอร่านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย